สวัสดีค่ะ เมื่อไม่นานมานี้นะคะ ทางสาขาการจัดการธุรกิจระหว่างประเทศมหาวิทยาลัยธนบุรีนะคะ ได้มีกิจกรรมดีๆค่ะ เป็นกิจกรรมการจำลองธุรกิจระหว่างประเทศผ่านระบบดิจิทัลนะคะ หรือว่าเป็นการไลฟ์สดขายสินค้านั่นเองค่ะ โดยใช้ระบบการจัดการไลฟ์สดขายสินค้าของ ลาลาโบ ค่ะทำให้กิจกรรมนี้นะคะเป็นไปอย่างราบรื่นมากเลยค่ะ นอกจากจะช่วย confirm ออเดอร์ผ่านไลฟ์สดแล้วนะคะ ระบบ ลาลาโบ นะคะยังมีความสามารถอีกหลายอย่างเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นระบบสต็อกสินค้าก็มีนะคะ สรุปยอดแบบเรียลไทม์แจ้งสถานะบิลและ Track Number ให้ลูกค้าทราบ เชื่อมต่อกับขนส่งเอกชนหลายแห่ง พิมพ์ใบปะหน้าพัสดุพร้อมเลข track แล้วก็ยังมีความสามารถอีกหลายอย่างที่จำเป็นต่อธุรกิจอีกด้วยนะคะ และสุดท้ายนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณบริษัทลาลาโบจำกัดมากๆเลยนะคะ ที่สนับสนุนให้กับทางมหาวิทยาลัยธนบุรีนะคะ โดยการมอบระบบการจัดการไลฟ์สดขายสินค้า ให้นักศึกษาได้ใช้เพื่อการศึกษากันค่ะ หากพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์คนไหนนะคะ ที่ต้องการตัวช่วยในการไลฟ์สดขายสินค้าให้เป็นไปอย่างราบรื่นนะคะ ในราคาที่สบายกระเป๋านะคะ ก็สามารถติดต่อได้ที่ Facebook ลาลาโบ นะคะ หรือว่าทางเว็บไซต์ www.lalabo.co.th ได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ